ขอบใจขอบใจ
อย่าไปให้มันเลย
เดี๋ยวมาคิดตังค์ก่อน
คิดตังค์ คิดตังค์เป็นอะไรที่ เป็นภารกิจส่วนตัวของ DMC มากๆ ทุกคนจะได้ยินคลิป เอ้ย ทุกคนจะได้ยินเสียง DMC เก็บตังค์ตั้งแต่คลิปแรกๆเลยนะครับ เพราะว่าเขาเป็นคนเก็บเงิน ขุดต่อไปเรื่อยๆ ขุดต่อไปเรื่อยๆ ขุดต่อไป
เอามันโกดนี่เกียว
เอาอีกละ มันเป็นอะไรที่เป็นประจำนะครับ พอเวลาจะเลิกคลิปเงี้ย ผมจะถามว่า DMC มีอะไรจะพูดไหมครับ เขาก็จะพูดว่า
เอาไปโกดแมงเกีย
นะ ถูกว่าละ
อืม
แต่จริงๆก็ไม่ใช่นะครับ แต่จริงๆแล้ว DMC เป็นความจริงเลยทีเดียว
มันเป็นความจริง
DMC มันเป็นคนแบบว่า
อืม
แบบมันพูดยากครับ เป็นอะไรที่พูดยาก สักนิดหน่อย
เดี๋ยวหา มันคืออะไร
ใกล้เสร็จแล้วโว้ย DMC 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 DMC
ดูสีโพ่ง
DMC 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 มันพอดหรือตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ย หินไม่พอ
เฮ้ยเสือเสือเสือโอเคโอเค
เห็นไม่พอละ
แล้วมันมีทรายไหมเนี่ยหาทรายอย่างงี้
อุ๊ ทรายมันมีแค่นั้นละมั้ง
หนีโต้โต้เอามาเตียงเอาเตียงมาไว้อย่างเงี้ย
มีอะไรไหมจะต้องการมาข้างบนหน่อยด่วน
เป็นยังไงจะคิดตังค์ก่อนคนเยอะ
Golden Apple รู้สึกว่า Golden Apple เป็นอะไรที่แบบว่า Golden Apple นี่ครับ เป็นอธิบายให้ฟังก็เป็น plugin Apple Tree หรืออะไรสักอย่างเลย Apple เป็น Apple เป็น plugin ที่ทำให้สามารถตีใบไม้แล้วจะ drop ออกมาเป็น Apple กับ Apple ทองได้นะครับ ก็ โหลดมาใช้กันได้ ดู โอ้ย หมดพอดี
เล่นในโปรลิเกนเล่นตัวผู้หญิงเล่นดีหน่อยก็ มีคนขอจีบ อนาถตัวจริง
มันก็ดีไม่ใช่แล้วไม่ใช่เหรอ
ผู้ชายขอจีบเลย ตีป๋ามันสิ
โอ๊ย โอเค โตโต้ให้ Golden Apple ผมไม่เอาครับ ผม ไม่ต้องการหิน
นี่
Cobblestone
บ้านโซนบีชเท่ว่ะ
ตูต้องการ Cobblestone
ก็ต้มบิดเข้าตีมันจะได้ต้มบิดไหม เออได้เว้ยเยี่ยมเยี่ยม
แท่งอยู่ กิน
แทง แทงอยู่
โอ้ เพิ่มเยอะเลยทีเดียว มีออร่าอาเบะขึ้นด้วย อ๋อไม่ใช่ละ มันเป็นสีชมพู มีที่ขุดหินไหม DMC ให้ไปเมื่อกี้
อืม
มีไหม
ไม่มี
อะไร
ไม่มีแต่ที่ขุดเหล็กว่ะ
เอามาที่ขุดเหล็กก็ได้ ต้องการด่วนเลย
จะพังแล้ว
มันใกล้จะเสร็จแล้ว ดาวเคราะห์ อีกแค่นิดเดียว เดี๋ยวใกล้จะพังแล้วเราต้องโยนนี่หว่า DMC ถ้าเกิดบ้านเสร็จเราก็โอเคเลยนะ
โอเค
วันนี้เราก็อัดยาวหน่อย เสียงอะไรวะเนี่ย เสียงเหมือนกับไอของเล่นเด็กพอเวลากดแล้วมันจะจิ้ว
โตเด็กนี่หว่า
ก็ดี เดี๋ยวขุดก่อน
ทางขึ้นที่อนาถที่สุดในสามโลก
เดี๋ยวดาวใกล้เสร็จแล้วเรียบร้อยครับเสร็จไปที่เรียบร้อยภารกิจก็โอเคแล้วแต่เหลือแต่ตกแต่งดาวนี้ข้างในก็สามารถทำเป็นห้องอะไรได้สักอย่างนะครับ
ห้องสักอย่าง
ห้องสักอย่างนะครับ อาจจะมีอะไรมาเกิดก็ได้เพราะมันมืดมากเนี่ย
ไฟโง่
ก็ไม่มีไฟไงก็เดี๋ยวค่อยมาปัก
ก็เผาดิอีกโง่
ก็ขี้เกียจเผาไง
อืม อืม อืม
ปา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  โอเคครับ
ก็เขาเกเนาะ
ก็ใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แล้ว โอเค clear and clear ภารกิจ mission complete
ปักไฟปึ๊กเสร็จแล้วมาบ้าน
mission เดี๋ยว
ที่การในห้าโลกเสร็จแล้วโต้
ขุดตรงนี้ก่อน ขุดไม่ได้ขุดไม่ได้ โอเค yes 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 เรียบร้อยดาวก็ ดาวเคราะห์น้อย by Amigos
เสร็จแล้วโต้บ้านโซนบิก
โอเค mission complete อีกแล้ว ดาวก็เสร็จแล้วดูดิ
นี่ไฟโอ้โหมันดาวเฮี้ยนะ
<laughs> มันเป็นดาวสี่เหลี่ยมไหมครับก็เป็นอะไรที่สี่เหลี่ยมอยู่แล้วใครๆก็รู้
แล้ว
เดี๋ยวเราค่อยไปต่อเติมในอนาคตอันใกล้ที่จะถึงอะไรแบบนั้น บ้าน stone brick เสร็จแล้วก็มีเหมือนกับเป็นเค้กมีอันนี้แปะๆไว้ข้างบนด้วย
เดี๋ยว
โอเค
บ้านมืดไปนิดนึง
ขึ้นไปข้างบนป๊าบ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 โอ้เฮ้เยี่ยกาย
ตอนนอนแต่อาจจะ หลอนๆนิดหน่อยนะ
ทำไม หลอนดิ ก็ดูตั้งอยู่กลางแจ้ง ตรงไอ้ไกลอีกประมาณแค่ประมาณ10บล็อกก็มีตัวอะไรมายืนต้อนรับข้างหน้า
<laughs>
โอ้ sugar cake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  โอเคครับก็คลิปนี้ก็
บ้าน เดี๋ยวไม่จบ
ยังไม่จบเหรอทำอะไรต่ออีก
ยัง เอาย้ายเตียงงี้ไม่ย้ายเตียงไง
อ๋อจะย้ายไปไหนล่ะ
ในบ้านไง
จะย้ายไปไหนล่ะอาบิคุง
ในบ้านไง
นี่ครับกาย power rock เขาทำอะไรอยู่
เอ้ยกูนอนทำไมวะ
เขาทำอะไรอยู่ เอ้ย
ก็เขาล็อก
มันกลายเป็น obsidian น่ะ
เฮ้ยเวรกรรม ไหนเป็นอย่างนั้นอ่ะ โอ้ย เลิกครับแป๊บนึงฮะ
กำละโต โอ้ยโอ้ย ในการทำแบบนี้มันก็เกิดปัญหาขึ้นได้นะครับก็ต้องระวังกันด้วย เพราะว่า บางที อันนี้มันขุดได้ไหมวะเนี่ย ตูลืมไปว่ามันขุดไม่ได้นี่หว่า ก็เดี๋ยว เอาไงดี DMC
อ่า
มันเป็น obsidian ไปแล้ว
อ่า ทำไงใช่ไหมทับ GMEMODESAVIORDMC
นั่นนะ
บินเข้าไป ตุ๊บ
ก็
เสร็จปั๊บวางวับ
ขอถือว่าเป็นกรณีพิเศษนะครับ เนื่องจากมัน
แล้วก็โยนทิ้งปุ๊บ
คือเกิดได้ไงไม่รู้ เดี๋ยวเราต้องไปสอบถามกับกาย Power B อีกทีหนึ่งครับ ว่าเป็นยังไง ก็
DMC 0โอเค
โอเค งั้นเดี๋ยวโยนภารกิจนี้เลยกันนะ ภารกิจโยนจอบไอออน 3 2 1 ไปละจอบไอออนที่น่ารัก
2 1 เอ้า โยนไปไหน ลาก่อนเพื่อนมีของในตัวไหม
ตุ่ม ไม่ ตุ่มไม่ได้ลงไปตายนะ โอเค
จะฆ่า
ดาวเคราะห์มหัศจรรย์ก็อาจจะมีอะไรเกิดข้างบน
นี่ห้องนอนสุดแสนเฮียเฮีย
นี่ครับ
ห้องนอน
วันนี้เราจะมารีวิวบ้านที่ DMC สร้างกันนะครับ
ตอนนอนมันหลอนนิดหน่อยดูดิ
นี่ครับตอนเดินเข้าไปเราก็จะพบกับหน้าอาเบะ DMC ครับ พอเดินเข้าไปก็จะพบกับเตียง2เตียงครับ สุดยอดมาก ข้างบนก็มี wooden plank แล้วก็ไฟอย่าง อันนี้เล็กน้อยก็ถือว่าเป็นบ้านที่โอ้โหสุดยอดมากเลยครับ
ทางขึ้นทางขึ้น
สุดยอดกว่านี้มีอีกไหม
เฮ้ยเดอะแมนเต็มเลยเพื่อน
ครับ ครับทางขึ้นครับ
ส่องสัตว์
โอ้ซอมบี้ครับ สุดยอดจริงๆ
เดอะแมน
โอ้คุณกายพาวเวอร์เบย์อยากเดินขึ้นไปดูแล้วครับ
เอ้ยมามุมครับมุม
โอ้ครับ
นี่ตอนว่าขึ้นทางนี้ด้วย
นี่ครับ รายการพิเศษ
มีนะ
DMC ตุ๋ยซอมบี้ ไม่ใช่ละปกติซอมบี้ต้องตุ๋ยไม่ใช่เหรอ
เอ้ยระเบิดนะ
หวัดดีมิสเตอร์ครีเบอร์
เดี๋ยวระเบิดได้ไงเหรอ
ฝั่งนั้นเกิด full moon party อย่างหนักเลย full moon party
น่ารักอ่ะ
มันเต็มพระจันทร์มันเต็มดวงหรือเปล่าเนี่ย
เออเกือบเต็มอ่ะเอ้ยเฮ้ยไง
ไม่เต็มนี่หว่า ก็คลิปนี้เริ่มจะ
ใครไปบู๊อ่ะเป็นประตูขังเลย
มันเหลือภารกิจอะไรบ้าง ภารกิจไม่ใช่ภารกิจ
ประตูขังแล้วปล่อยเข้าไปให้เขาตายคนเดียว
เห ลือภารกิจอะไรบ้าง
เขากดตีหัวห้อง
อ๋อ
ภารกิจที่เหลือนะ
ช็อก ภารกิจอะไร
ทำขนแกะ ปลูกข้าวยังไม่ทำเลยเนี่ย
ปลูกข้าวเราไม่มีซีดเลยอ่ะ จะปลูกได้ไงวะ
ก็วางกระดูกไว้ตรงพื้นหญ้าไงไอ้โง่
เออ ใช่ DMC เขาฉลาด วันนี้แหละ
เอา
อะไร Enderman No อะไรคือ Enderman No
เราด่าก็เปล่าเนี่ยเจ้าแมนนะโง่เอาหายไปแล้ว
อะไรคือ Enderman No
เฮ้ยฮะเจ้าแมนนะโง่เอาหายก็
เหรอ
เจ้าแมนนะโง่
ปั๊บโอ้เกิดเป็นโกโก้คันนะครับ
เฮ้ย
ตอนนี้ได้เมล็ดพืชมาอย่างมากมายมหาศาล
ไอ้เหี้ย อ่ะกระโต๊ะแจก
มีที่ขุดไหม ขอที่ขุดหน่อย โยนปั๊บ
ทุกคนพ่อง
เจ้ามาปลูกไอ้เนี่ย ปลูกพืชไอ้ปลูกข้าว มีไหม ไปทำไอ้ไม่ใช่ที่ขุดไอ้อะไรวะ
ที่ขุดนี่ไง ก็พวก
พวกไม่ใช่พวกเคียว
ขุดดินเขียวเขียวใช่ใช่
เรียกมันถูกได้ไหม
อ่ะโยนเท่าไหร่เห็นไหม อ้าว monster หายหมดเลย
เห็นละ ป๊าบป๊าบป๊าบ ตอนนี้ map Infinity TV เอ้ยไม่ใช่ map เซิร์ฟเวอร์ Infinity TV ก็เกิดปัญหาขึ้นเล็กน้อยคือ
แหลกเกินชาวบ้าน
มัน lag เกินจนไม่สามารถทำอะไรได้ก็คือมันมีคนเสกวัวประมาณ
โอเคเพื่อน
1,000 ตัวมาก็
ภารกิจที่เราเหลือเพื่อน
อะไรครับ
ภารกิจที่เราเหลือมันก็คือ
มันก็คือ
เดี๋ยวแปลก่อนนิดนึง <laughs> แปลก่อน
<laughs> อะไรวะ
ทำขนแกะ ทำกับดักสัตว์แล้วก็
กับดักซอมบี้
ไม่ใช่
เอากับดักซอมบี้ก็มีไม่ใช่เหรอ
แล้วก็ กับดัก monster ทุกตัวเออ
นั่นแหละนั่นแหละ
แล้วสุดท้าย
สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุด
ก็คือ สร้างดาวที่มันเหมือนกับดาวตอนแรกเรา
โอ้อันนี้ยากนะครับต้องอัดมาคลิปหน้า
เฮ้ยใครขุดรูนี้ทิ้งอ่ะ
แล้วก็คลิปนี้ก็เดี๋ยวนะอะไรนะคลิปสุดท้ายก็ยังเหลือภารกิจอีกนะ
น่ากลัวเนี่ย เหลือเยอะเหลืออีกสองภารกิจดิ
ภารกิจบึ้มแมป
อ้าวเฮ้ยมันไม่ดีอะ
<laughs> โอเค
ภารกิจนี่ดีที่สุดแล้ว
ก็คลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้แล้วกันนะ
เพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
โอเคครับจบเพียงเท่านี้ครับ DMC ไม่มีสิทธิ์พูดเลยทางนั้นครับ
ใส่วะ อ้าว
ครับมีอะไรจะพูดไหมครับไม่ต้องพูดหรอกครับผมรู้ว่าคุณจะพูดว่าอะไร
เดี๋ยวสร้าง <laughs>
พอแล้วดีกว่า
บ้า
DMC เมายา
ภารกิจที่ 21
DMC เมายา
ภารกิจที่21โก้อ้าวตกลงไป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 
โอเคครับ โอเคครับ
ตกไปตกไปแล้ว
ไก power lock โอเคครับ คุณมีอะไรพูดไหมครับ เขาก็พูดไม่ได้นี่ใช่เนาะโอเคครับ
อืม
DMC ก็จบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับชมกับคลิปหน้าได้แล้วก็มีอะไรก็กดไลค์และคอมเมนต์ด้วยนะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลในการอัดคลิปต่อไป
อืม ครับ
ไม่ผลจนได้ยังไงต้องพูดสิเนาะ <laughs> เอาเป็นว่าแค่นี้ครับบ๊ายบายครับ